Holla, holla, we going out, not this right. HG, we certified. Alpha, alpha, we go harder. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, down, down. Your body swerving left, right, left, right.
1 2 3สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าด้วยนะจ๊ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ศักราชสงครามเกิร์ลกรุ๊ปนั่นเองนะคะทุกคนในเดือนนี้เนาะซึ่งวันนี้ฉันกลับมาทำ reaction อีกแล้ว เป็นการกลับมา reaction ที่ฉันพูดเลยว่าฉันชอบการเดบิวต์ของเขามากๆ เป็นแบบว่าการเดบิวต์ที่แบบ ไม่คิดว่าแบบจะประทับใจฉันได้ขนาดนั้นเหมือนกัน ซึ่งครั้งนี้ฉันก็มาทำ reaction การกลับมาของเกิร์ลกรุ๊ปวง izna ค่ะ ซึ่งขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ารอบก่อนฉันก็ไม่ได้ทำ reaction เขาเพราะว่าด้วยคิวต่างๆ ก็ไม่ได้ว่างตรงกันแล้วก็ไม่ได้ทำจริงๆ แต่ว่าฉันไม่เคยดู MV เขาเลยไม่เคยฟังเพลงเขาเลยก็เลยคิดว่าโอเค ฉันก็พูดในไลฟ์ใน TikTok อยู่ว่าเดี๋ยวฉันจะมาทำ reaction แบบรวบยอดทีเดียวให้กับคัมแบ็กนี้ตอนที่แบบสมาชิกครบแล้วอะไรอย่างนี้เนาะสรุปคัมแบ็ก6คนเหมือนเดิม ให้ฉันรอแล้วได้อะไร ครั้งนี้ izna กลับมาในรอบ 2 เดือนหลังจากที่คัมแบ็กเพลง SIGN ไป เดี๋ยวเราจะทำ reaction ด้วยนะคะ กับซิงเกิลอัลบั้มแรกของวงที่มีชื่อว่า BEEP นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ยังเป็นจียุนที่แบบว่ายังปัญหาสุขภาพอยู่ก็เลยไม่ได้คัมแบ็กครั้งนี้เนาะแล้วก็ตอน SIGN ครั้งรอบที่แล้วคือได้ถ้วย ในรายการเพลงด้วย ก็เดี๋ยวรอดูว่าครั้งนี้จะเป็นอย่างไรกับเพลง BEEP นั่นเอง recap ไปตอนเดบิวต์บ้างดีกว่า คือตอนเดบิวต์ฉันชอบมาก ฉันชอบทั้งเพลงizna แล้วก็ชอบทั้งเพลง Time Bomb เลย ฉันรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบ oh my god มันดีมาก มัน fresh มากสำหรับในนามของเท็ดดี้ที่แบบว่าเข้ามาช่วยโปรดิวเซอร์ในครั้งนี้เนาะ ก็คาดหวังกับเขาคัมแบ็กถัดๆไปมาก แต่ว่าน่าจะด้วยเวลาต่างๆทำอะไรต่างๆไม่ตรงกันก็เลยไม่ได้ทำ reaction แต่ครั้งนี้ก็เดี๋ยวมาทำให้นะคะทุกคน สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจคือว่าทำไมถึงแบบรีบคัมแบ็กจังอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจใน part ของการที่แบบว่ากลัวกระแสมันหายไป แต่ว่าพอเป็น member 6คนมันก็เลยแบบ ทำไมเขาถึงรีบคัมแบ็กได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบว่ารอให้แบบมา full package ดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยวไปดูเพลง SIGN กันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะทุกคนไปค่ะ let's go โอ้
Starlight 아래 나란히 앉아서 두근두근 얘기할 때 Moonlight 위에서 너와 춤을 추듯 You and I
เหมือน เพลงนี้จะได้โชว์เสียง
You make it feel like spring break earthquake 나를
โอ้
풀 수 없는 숙제 같아
ไม่ได้ rhythm เร็วมากหรือเร็วตอนนั้นฮุก
And you made me down down 정말 모르겠어 널 말야 또 망설이지 마
แต่ pre-hook เป็นเทดดี้นะ
Do you wanna take it? Gotta keep, gotta keep the pace.
You better stop wasting time. Can you just give me a sign?
อืม
오직 날 향한 green light.
มีกลิ่นความเป็น synth-pop
거짓말 하지 않아도 알잖아. I'll be yours and you will be mine. 찌리 마치 번개 눈이 마주칠 때 No you hit the switch on me. 내 맘속에 퍼지는 종소리 엄마가 넌 뭔데 Running on my mind like all day. 놓치기 전에 서둘러줄래. 정말 모르겠어 널 말야
พอเป็นพริ้วคือไปได้ดีเลย
중력처럼 당기잖아. Do you
โอ้แต่งเป็นรูปปีก
Gotta keep the pace. Oh, you better stop wasting time. Can you just give me a sign? 오직 날 향한 green light. 거짓말 하지 않아도 알잖아. I'll be yours and you will be mine. 두려워 마 I gave you the
เพลงนี้เด่น transition นะ
위해 기다리고 있는 highlight 보여줄래 한 번에 알 수 있게. Baby, oh babe, don't wanna ask you twice.
ดูดิ โอ้
Just give me a sign. 오직 날 향한 green light. 거짓말 하지 않아도 알잖아. I'll be yours and you will be mine. Just give me a sign. 오직 날 향한 green light. 거짓말 하지 않아도 알잖아. I'll be yours and you will be mine.
แต่ชอบ transition MV เพลงนี้นะ The End โอเคจบไปแล้วการ reaction ครั้งแรกนะครับกับเพลง SIGN สำหรับฉันคือเพลงฟังง่าย เพลงย่อยง่ายเลย แต่ว่าไม่ชัดในตัวคอนเซปต์เลยว่าจะเป็นอย่างไร คือถ้าสมมติฉัน reaction แบบ real time กว่านี้ ฉันอาจจะคิดว่าไม่รู้ว่าวงจะสื่ออะไรแบบในตัวของเพลง หรือว่าในตัวการ comeback ครั้งแรกเพื่อที่จะตอกย้ำคอนเซปต์วงว่าจะให้วงไปใน way ไหน ซึ่งฉันรู้สึกว่ามันไม่ชัดในตัว direction ที่แบบเขาจะสื่อมาว่ามันจะไปใน way ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพลงอะ mood มันมีความเป็นเพลงกึ่ง B-side หรือว่ากึ่งกึ่งเพลงอีก title หนึ่งเพื่อแบบว่าให้เลือกแบบคนได้เลือกชิมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เหมาะกับเป็นเพลงที่แบบจะมาเป็น title หลักสำหรับฉันนะ เพราะว่ามันฟังได้เรื่อยๆเรื่อยๆมากแล้วก็จำอะไรไม่ค่อยได้ว่า point หลักแกนหลักของตัวมิวสิกวิดีโอของตัวคอนเซปต์ของตัวเพลงอะคืออะไรเข้าใจฉันสื่อใช่ไหมฉันก็เลยรู้สึกเลยๆมากกับ comeback ครั้งแรกของวงอะไรอย่างนี้เนาะมันจับไม่ได้ว่าเขาจะสื่ออะไร คือเพลงอะฟังง่ายฟังได้เลย แล้วก็เป็นกลิ่นเท็ดดี้มากเพราะเท็ดดี้จะชอบทำแนวแบบ ฟังชอบทำแนวแบบ synth-pop อะไรประมาณนี้อยู่แล้ว ซึ่งมันก็เป็นกลิ่นที่แบบโอเค เราเคยฟังกันมาแล้ว พอเป็น pre-hook ก็คือรู้เลยว่าเป็นเพลงเท็ดดี้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกรอบของคำว่าเท็ดว่าเป็นเพลงเท็ดดี้มั้งมันเลยแบบทำให้ฉันรู้สึกว่าเออแบบเคยฟังมาแล้วอะไรประมาณนี้เออใช่ใน mood ประมาณนี้ ซึ่งฉันอะชอบเพลงแนว way แบบเพลงไม่ได้มี rhythm ที่หนักมากของฝั่งเท็ดดี้อยู่แล้ว แต่ว่าเพลงนี้มันจับไม่ได้ว่า เขาอยากจะสื่ออะไรหรือว่าช่องหลักของตัวคอนเซปต์ครั้งนี้ direction ครั้งนี้มันคืออะไรเออก็เสียดายจริงๆฉันคิดว่าizna จะไป way วงเก๋ๆวงแบบสับสับวงเชิดเชิดอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้คือมันเหมือนเป็น วงที่แบบกลับมาหลงทางอีกแล้วเออไม่แน่ใจ ต้องลองดูอีกหนึ่งเพลงอะเดี๋ยวเราไปดู BEEP กันดีกว่าว่า BEEP จะทำให้คอนเซปต์วงชัดขึ้นไหมว่าจะไปใน way ไหน ฉันไม่อยากให้เขาโยนหินแบบนี้นะ เพราะว่าในอุตสาหกรรมตอนนี้คือฉันรู้สึกว่าการที่วงมีคอนเซปต์ที่มันชัดมากๆ มันจะทำให้วงแข็งแรง เข้าใจปะฉันไม่อยากให้เขาแบบโยนหินถามทางอะอยากให้แบบยึดคอนเซปต์หลักเลย ไปค่ะ let's go อืม garage เหรอ ฉันว่า garage แน่เลยอะแนวเพลงอะ
오늘따라 잠이 안 와. 두근대
เขาจะชอบเปิดนะ
카페인 과다 이러다가 큰일 날라 Tonight, tonight. 두 눈으로 지샌 밤 괜히 방을 지우고 내게 뭐라 말할까 썼다가 또 지우고 뒤죽빠진 머릿속 눈을 감아봤지만 소리가 날 깨워.
โห อ่ะหรือว่าจะเป็น garage ไหม กับ postcard
You better be on your way.
จะมีไหม
지금 바로 달려와 delay. 우리 낯선 마음에 어지러워 너 때문에 흔들려 세상이 SOS need ya.
อ๋อไม่ใช่ว่ะ
입이 바짝 말라 Gimme gimme CPR SOS need ya.
I wear my heart on my sleeve. 다들 내 마음 이 하나부터 열까지 Make it drop, beep.
เนี่ย structure เดิม
Better call 911. You're the only one that can save me from Y-O-U boy, I need you like my oh my, what takes so long?
두 눈으로 지샌 밤 괜히 방을 지우고 내게 뭐라 말할까 썼다가 또 지우고 뒤죽빠진 머릿 속 눈을 감 아봤지 만
เพลงดีนะ มี synth มี sound synthwave หน่อยๆ แต่เป็น garage อะฉันรู้สึกว่าแนวมันเป็น garage มาก
소리가 날 깨워.
อืมเท่านี้แหละที่เป็น garage โอ้ได้ดี
You better be on your way. 지금 바 로 달려와 delay.
โอ้
우리 낯선 마음에 어지러워 너 때문에 흔들려 세상이 SOS need ya. 입이 바짝 말라 Gimme gimme CPR SSN 잊어 시간 끄지 말고 baby 'Cause you got me
โอ้โหดนตรีข้างหลังอะ
crazy. 아 슬아슬
โฮ ฮึ
위 험해.
ฮึ ฮึ
우린 지금 emergency.
เขาจะมา way น่ารักเขาเหรอ โอ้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  MV ดี
You better be on your way. 지금 바로 달려와 줄래?
อืม ดู sound ดิ มีกลิ่นความเป็นบาร์บี้หน่อยๆนะ ในตัว sound ตัวใช้ความแบบตัว electronic sound ต่างๆ ชอบเพลงนี้นะฉันชอบเพลงนี้มากกว่าเพลง SIGN แล้วก็อาจจะเพราะว่ามาใน way ของมีความ garage นิดนึง ซึ่ง garage ก็เป็นเทรนด์ตอนนี้ที่แบบเขาทำกันเยอะๆเหมือนกันอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าที่ฉันรู้สึกคือเหมือนเขาจะไป way น่ารักเลยตอนนี้izna แบบไปใน way น่ารักให้มัน mass ในกลุ่มคนหมู่มาก ซึ่งยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของวงที่แบบมิวสิกวิดีโอจะ contrast กับตัวเพลงสำหรับฉันจะมีตัว detail เล็กๆ ที่เป็นหัวใจเป็นสีชมพูเป็นอะไรแต่ว่าในตัว mood ของมิวสิกวิดีโอจะมีความเป็นสี dark ๆหน่อยเออก็จะมีความ keep cool ให้กับตัว member ในวงให้เพลงนี้มันดูหวานจนเกินไปแต่รู้สึกว่าเขาจะวาง direction ของ izna ให้มา way นี้ใช่ไหม เพราะว่าถ้ามาใน way นี้ฉันแอบรู้สึกว่ามันมีหลายวงที่อยู่ใน way นี้ที่มันคอนเซ็ปต์มันชัดมาก ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าเพลง izna ไม่มีเพลงไหนที่ฉันไม่ชอบเลยในแต่ละ comeback มันฟังง่ายทุกเพลงเลยจริง ๆ รวมถึงเพลงนี้ด้วย ที่ฉันบอกว่ามันมีความเป็น garage ที่แบบรอลุ้นใน part ที่มัน post chorus จะใช้ไหมเพราะปกติอะ garage จะมีความเป็นแบบเล่นคำซ้ำๆมีความอิเล็กทรอนิกส์หน่อยๆใน part ของ post chorus นี้แต่ว่ารอบนี้ก็เอามาใช้ตั้งแต่ hook เลยปี๊บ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 แต่แนวเพลงอะคือ garage แน่ๆ ฉันมั่นใจ แล้วก็เพลงแบบนี้คือฉันไม่รู้ว่าเท็ดดี้จะมีส่วนร่วมมากขนาดไหน เพราะว่าไม่นึกถึงเขาเลยในตัวเพลงนี้ แล้วก็มีแค่ part ท่อน bridge ที่ฉันชอบมาก แล้วก็มั่นใจว่าเออมันต้องเป็นเท็ดดี้ที่แบบมีส่วนช่วยใน part bridge เยอะประมาณหนึ่งแน่นอนอะไรอย่างนี้เออใช่ ก็ยังใครที่เป็นแฟนคลับ izna ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะว่าเกี่ยวกับการ comeback ครั้งนี้บ้างนะคะ ชอบอันไหนมากกว่าสำหรับฉันชอบยาย BEEP มากกว่ายาย SIGN เพราะว่ายาย SIGN ดูย่อยง่ายไปไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่า BEEP ก็คือแบบดูน่ารักทะเล้นประมาณหนึ่งขึ้นมาประมาณหนึ่งเออใช่แต่อยากให้เขาแบบจับ way คอนเซปต์เขาให้ชัดกว่านี้นะเพราะยังไม่รู้ว่า izna จะมา way คอนเซปต์ประมาณไหนหรือว่าแฟนคลับสามารถบอกได้บอกเคนได้นะคะแบบพร้อมเข้าไปอ่านแล้วก็เรียนรู้เสมอนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยใกล้จะถึง100,000 sub แล้วค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ บีบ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 สิว
우리가 날 깨워 Beep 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 beep.
Beep, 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 beep.